สวัสดีคร
มานี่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 อ่ะ
ับ สวัสดี
แม่จะอ่านหนังสือ ป๋องแปงให้ฟัง
บอเป๊
อันนี้เป็นชุด มีน้อง มีทั้งหมด
เอามีน้อง
สี่เล่ม แม่จะอ่านให้ฟัง
เอามีน้อง
มีป๋องแปงเป็นพี่แล้วครับ
เอา
ป๋องแปงจะมีน้อง ป๋องแปงรักน้อง ป๋องแปงไม่ใช่หมาหัวเน่าเอาเล่มไหนก่อน
เอาอันนี้ เอามองแบ่งไม่ได้มาหัวเรา
โอเค ครับ ป๋องแปงไม่ใช่หมาหัวเน่า <laughs> พี่มีน้องแล้ว ตาแป๋วหน้าอุ้ม ยิ้มแย้มแก้มบุ๋ม เนื้อนุ่มหอมจัง ญาติมุงดูใหญ่ น้องใหม่ร้องดัง ดูดนมหลายครั้ง น่ารักจังน้อง
มองแบ่งหัวหน้าทำไมไง
เป็นหมาหัวเน่า น้าเย้าขุ่นข้อง <laughs> น้าเย้าขุ่นข้อง พี่ตกกระป๋อง รักน้องดีกว่า ถ้าเป็นลูกแม่นะ ใครมาพูดกับลูกแม่อย่างนี้นะ โดน ฟังแล้วสับสน จนเสียน้ำตา ป๋องแป๋งไร้ค่า ว่าหมาเสียใจ แม่ไม่อนุญาตให้ใครบอกว่าลูกแม่เป็นหมาหัวเน่า เพราะว่าแม่รักเท่ากัน ความสำคัญเท่ากัน
มาหัวหน้าผู้ใหญ่หมาหัวเน่า
หมาหัวเน่าก็คือ
หมาหัวเน่าสกปรก
เหมือนกับ เขาเอามาพูดอะเหมือนกับผู้ใหญ่เขาชอบแบบเปรียบแบบ เอ้ย แม่มีน้องแล้ว เธอนั่งค่ะ แม่มีน้องแล้ว อ่ะโอเคยืนใช่ไหมคะ นะแค่พูดหยอก บอกลูกรู้ไว้อย่าไปใส่ใจใช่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 
แม่มีน้องแล้วรักน้องมากกว่าเนี่ยเหรอ
จริงไหม เนี่ยแม่มีเอเธอร์ แม่มีโปลีแม่มักแม่รักโปลีกับเอเธอร์มากกว่าพีพีจริงปะ นะจ๊ะคนดี ไม่อยากเป็นหมา แม่จ๋าบอกที หัวเน่าอย่างนี้ กี่ปีถึงหาย พ่อกอดแม่ดม หอมผมลูกชาย รักลูกไม่คลาย ชัดฉายความรัก คนไม่ใช่หมา ลูกจ๋าแน่นหนัก หัวนี้หอมนัก รักพี่ ป๋องแปง น้องก็รักพี่ ไม่มีมาแย่ง ไม่แข่งไม่แซง หรือแบ่งรักไป รักทั้งสองคน ท่วมท้นยิ่งใหญ่ รักลูกกว่าใคร ดวงใจพ่อแม่
แม่แม่ แม่